โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ในเกม Dota ทู เราจะมาสอนฮีโร่เล่นง่ายซึ่งตัวนี้ชื่อว่าแล้วทุยชื่อว่า Lion อยู่ในหมวดหมู่ของ support ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่แบบว่าจะง่ายก็ง่ายจะไม่ง่ายก็ไม่ง่าย เอาง่ายๆคือมันง่ายหรือไม่ง่ายวะ เอาง่ายๆก็คือมันง่ายแหละก็คือเป็นตัวที่อยู่ในหมวดหมู่ของ support หลายคนคิดว่า support อีกแล้วล่ะ support มันอาจจะไม่หนุกก็ได้แต่ว่าเอาตามความเป็นจริงนะ support การเล่น support ก็เป็นอะไรที่หนุกนะถ้าเล่นเป็นอารมณ์ประมาณว่ามันไม่ต้องโฟกัสกับการฟาร์มรีบเอา item มากก็ได้อย่างเช่นเนี่ยเราถ้าเราคลิกตรงนี้ดูเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถเพิกเฉยต่อการสะสมทองได้ก็คือมุ่งเน้นไปที่การใช้ item เอ้ยใช้ใช้ skill ของตัวเองในการทำให้ตัวเองได้เปรียบเป็นหลักเอาง่ายๆก็คืออารมณ์ประมาณนั้นแหละอืมก็คือเป็นตัวที่คอยป่วนฮีโร่ศัตรูป่วน carry ศัตรูไม่ให้มันเกิดก็คือเป็นเป็นตัวที่ไม่ต้องโฟกัสฟาร์มอะไรมากไม่ต้องรีบเร่ง item อะไรมากเพราะว่าตัวมันเองมันมี skill ที่ค่อนข้างกวนตีนอยู่แล้ว ในส่วนของ support ในการออกหวานนู่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องปกติตอนนี้ก็ยังไม่ได้สอนอะไรมากแนะนำให้แบบสำหรับคนเล่นใหม่กันนะแบบผู้เล่นใหม่อารมณ์ประมาณเนี้ยจริงๆเราอัดไปแล้วแหละแต่เราพูดไปครึ่งชั่วโมงมันนานไปเลยอัดใหม่ ส่วนมาก skill ที่เขาจะเน้นกันเนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับการเน้น skill ตามสถานการณ์นะแต่ว่าถามว่าไม่เน้น skill ได้ไหมบอกเลยว่าอืมอย่าทำอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว skill มันจะไม่แรงยิ่งอัพยิ่ง cooldown มันก็จะ ยิ่ง cooldown เอ้ยยิ่งยิ่งความใช้ความใช้ดีของมันยิ่งยิ่งอัพยิ่งทำให้ skill ดีขึ้นนะ get ไหมอารมณ์ประมาณแค่นั้นเลยสรุปสั้นๆยิ่งอัพยิ่งดีขึ้นมันก็คือต้องเน้นอืม ในส่วนของ skill แรกก็เดี๋ยวขอเลือก หุ่นเล็งเป้ามาก่อน skill แรกนี่ก็ไม่มีอะไรมากแค่เป็นการ stun ศัตรูนั่นแหละ เป็นการเลือกศัตรูจริงๆไม่ไม่เชิงว่าเลือกหรอกคือถ้ามีศัตรูอยู่หลายตัวเนี่ยมันโดนหมดเลยนะใครที่อยู่ในระยะเป็นเส้นตรงที่เราเลือกเนี่ยเลือกทางนี้มันก็ไปทางนี้เลือกทางนี้มันก็ไปทางนี้ ตรงนี้ขอเอา cooldown ออกก่อนนะจริงๆมันมี cooldown เนี่ยเลือกไปทางนี้คือมันจะโดนทุกตัวที่อยู่ในระยะอารมณ์ประมาณนั้นแหละเลือกทุกตัวที่อยู่ในระยะส่วนก็ skill สองก็คือ Hex ทำให้ศัตรูใช้ skill หรือใช้ item อะไรไม่ได้เลยก็คือทำให้มันหมดพิษสงแต่ว่ามันเดินหนีได้อยู่นะแต่ว่ามันช้าช้าเป็นกบเลยเนี่ยก็มันเป็นกบไงมันก็เลยช้าเป็นกบคือคือเดินเดินแทบไม่ออกอะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ ก็คือส่วนมากที่เขาจะใช้กันก็ Hex แล้วก็ skill หนึ่ง อารมณ์ประมาณนั้นแหละคือแบบแต่ต้องอยู่กับเพื่อนให้เพื่อนลุมตีมันอะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ Hex เนี้ยแล้วเราก็ตีมันไปจนกว่ามันจะหมดพอมันหมดแล้วก็ skill หนึ่งต่อไปแล้วก็ตีต่อ ตีต่อถ้าอยู่กับเพื่อนนี่คือจะมีเพื่อนช่วยตีด้วยสมมติปกติ Lion มันต้องอยู่กับเพื่อนอยู่แล้วแก๊งอยู่กับเพื่อนในส่วนของ skill สามเนี่ยจะเป็น จะเป็นการดูด mana ซึ่งสังเกตได้ว่าในตารางออกของของ item ตัวเนี้ยที่คู่มือหลักเขาให้มาเลยเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะแทบแบบ อ่าเดี๋ยวขอเลือกของคู่มือเริ่มต้นแล้วกันสังเกตได้ว่ามันจะไม่มี item อะไรที่แบบเป็นการไอ้นี่ mana เลยด้วยซ้ำแต่ว่าเราจะเลือกอย่างอื่นก็ได้สำหรับใครที่ไม่รู้นะว่าเราควรจะเน้นอะไรเราจะเลือกอันบนสุดอย่างนี้ก็ได้แบบสำหรับตัว support สำหรับนู่นนี่นั่นคือเป็น step ที่ชาวบ้านเขาเล่นเอาไว้อะเออเราประมาณนั้นแหละอันนี้เราก็เลือกมาเราก็จะรู้ step การอัพ skill ของเขาส่วนมากเนี่ยที่เขาจะอัพกันก็ skill หนึ่งเพราะมัน stun ไงแล้วมันทำ damage ด้วยมันก็เป็นอะไรที่ดี ส่วนของ skill สามเนี่ย เราใช้ mana ใช่ปะสมมติเราขอใช้ mana ให้หมดก่อนเห็นปะ mana เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว เราสามารถดูด mana ศัตรูได้ และทำให้ศัตรูเดินช้าลงด้วยเป็นอะไรที่แบบทั้ง slow ทั้งดูด mana แต่ว่าต้องอยู่ในระยะมันนะ ระยะวงของ skill เอาเมาส์ไปวางดูแล้วจะรู้ระยะวง โอเคอารมณ์ประมาณนั้นสมทุยสำหรับ skill สุดท้ายก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้ skill สุดท้ายต้องเลเวลหกก่อนถึงจะอัพได้ แล้วก็เน้น skill อื่นไปก่อนระหว่างที่เราเล่น นี่เราเน้น skill อื่นไป แต่ยังไงก็คือถึงเวลาอัพ ulti มาเราต้องอัพนะ เพราะมันใช้ gank ได้ดีและ damage มันแรงด้วย แล้วก็เน้น skill หนึ่งไป skill หนึ่งจะได้แรงๆ เห็นปะเห็นได้ปะเห็นว่ามันแรงขึ้นนะ คือยิ่งยิ่งอัพเนี่ยมันยิ่งทำ damage แรงขึ้น damage นิดเดียวก็มีผลนะสำหรับเกมพวกเกม MOBA อะไรพวกเนี้ย เนี่ย ในส่วนของ ulti ก็ไม่มีอะไรมากทำ damage ล้วนๆเลย รู้จักนนทกนิ้วเพชรไหมที่เวลาแม่งชี้อ่ะอุ๊บเปี้ยงเนี่ยแล้วดู damage ดิ ต้นเกม สี่ร้อยห้าสิบ แรงมันละแรงชิบหายเลย ก็คือใครโดนไปคือขี้แตกเลยนะ เออ คือถ้าเราอยู่กับเพื่อนอ่ะ อยู่กับเพื่อนนี่คือแบบ skill นี่แบบไล่ตี ไล่ตี ไล่ตีเรา kill คนเดียวยังได้เลย เนี่ยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เปี้ยงเนี่ยเรียบร้อย ไล่ตีทีตายแล้วได้แล้วต้นเกมก็ถือว่าแบบ ถือโอเคนะถ้าสู้กับสู้กับตัวที่มันเลือดพอๆกับเราอ่ะคือแบบตัวที่มันไม่ได้ถึกอะไรมากอ่ะ หรือไม่ก็คือถ้ามันเป็นตัวที่พอมีเลือดพอสมควรถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยง่ายๆคือมีคนเติม damage คือศัตรูแม่งตายแน่นอน เพราะว่าอันนี้ของเราค่อนข้างแรงแล้วคือถ้าอีกอย่างหนึ่งสมมติศัตรูจะหนีใช่ป่ะเดี๋ยวโอเค ตาม step มันปุ๊บตีไล่ตีเพื่อนเรามารุมมาตุ้มแล้วก็ skill ไปแล้วก็มารุมมาตุ้มต่อสมมติมันหนีได้ใช่ไหมมันหนีปุ๊บแล้วก็จับเนี่ย slow มันแล้วเพื่อนก็ให้ตามไปกระทืบเราตามทันแล้วก็ ulti เรียบร้อยลงประมาณนั้น มันก็มีแค่นี้แหละง่ายๆคือทุกคนต้องเอาไปเรียนรู้การใช้ combo มันกันเอง สมมติก็อันแรกก็สรุปสั้นๆ stun อันสอง hex ก็คือทำให้ศัตรูใช้ item หรือใช้ skill ไม่ได้เดินช้าด้วย skill สามดูด mana คนที่อยู่ในพื้นที่เออดูดได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น ซึ่งมันจะดูด mana เป็นตัวที่ ไม่จน mana กูชอบตัวนี้มากตรงที่มันไม่จน mana แล้ว ulti ก็ทำ damage อารมณ์ประมาณนั้นแหละอารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่ว่าทุกครั้งที่เราฆ่าได้ไม่ว่าจะฆ่าหรือได้ assist ก็ตาม ไม่ว่าจะฆ่าหรือได้ assist ก็ตามเราจะได้ชาร์จนี่เสมอแต่ขอให้ฆ่ามันให้ตาย ถามว่าทำไมเพราะว่าทุกครั้งที่เราฆ่ามันตายเนี่ยเออทุกครั้งที่เราฆ่ามันตายเนี่ยโอเคตัวนี้โดน skill หนึ่งเราไปแล้วนะ โดน skill หนึ่งเราไปแล้ว แป๊บนึงดิ มันต้อง last shot ป่าวะ ไม่รู้ว่ะ ขอลองหน่อยอันนี้อันนี้ไม่รู้ ฮึบเห็นป่ะเราจะได้ชาร์จเป็นสามถามว่าทำไมเพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูเนี่ยมันจะทำให้เราได้ buff Finger of Death ก็คือทำให้ ulti แรงขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ใช้ ulti ทำให้ ulti แรงขึ้นเรื่อยๆจบนะเออทุกครั้งที่ใช้ ง่ายๆก็คือไม่ว่าจะได้ kill หรือได้ assist ยังไงก็ตามขอให้ใช้ แป๊บนึงขอลองคืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคือเราอยากลองใช้ ulti ใช้ ulti ก่อนแล้วค่อยค่อยๆตีฆ่ามันอยากรู้ว่าถ้าเราใช้ ulti ก่อนเนี่ยมันจะถือว่าเราได้ฆ่ามันไหม โอเคถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้ เอาใหม่สิขออีกตัวขออีกตัว ยืนเฉยๆสิแอคเฮ้ย โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง re skill ก่อน เราจะใช้ skill อื่น เราจะใช้ skill ulti ก่อนนะ เปิดด้วย ulti ก่อนแล้วเราก็ skill อื่น โอเค คือไม่ว่าจะได้ kill หรือได้ assist ขอให้เราใช้ ulti คือถ้าศัตรูตายด้วย ulti มีอัตราที่แบบว่าโดน damage ด้วย ulti ของเรานะ ยังไงเราก็ได้ชาร์จ เออ เอาง่ายๆก็คือ เวลามีสู้แนะนำมากด ulti ไปเลย แล้วศัตรูมันตายยังไงก็ได้ชาร์จ ulti จะแรงขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ฆ่าคนได้ ทุกครั้งที่มีคนตายเอาง่ายๆเลยเออ อารมณ์ประมาณนั้น ทุกครั้งที่มีคนตาย damage เราก็จะแรงขึ้น เอาใหม่ skill หนึ่ง stun skill สองเสก hex skill สามดูด mana skill วันนี้ทำ damage คนที่อยู่ในพื้นที่และทุกครั้งที่ใช้ไอ้นี่จะเพิ่มขึ้นด้วย ทุกครั้งทุกครั้งที่ใช้แต่ว่าต้องมีคนตาย damage มันจะยิ่งเพิ่มขึ้น และอันแรกก็กูขอพูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง stun hex stun อันนี้ hex อันนี้ก็เป็นดูด mana บวกกับเดิน slow อารมณ์ประมาณนั้นแหละ เรามาดูในส่วนของ item ต่อดีกว่า item ต่อ item จำเป็นของไอ้พวกนี้ถ้าออกมายืนเลนใช่ปะมันก็ออกไม่ออกอะไรไม่เยอะออกแทงโก้ ออกขวดเลือด จริงๆไม่ไม่แทบไม่ต้องออกของ mana เพราะว่ามันมี skill mana อยู่แล้วยืนยืนไปสักพักเดี๋ยวมันก็เวลสามแล้วก็อัพนี่มาดูด mana ศัตรูอารมณ์ประมาณนั้นแหละ เออ แค่นี้แหละต้นเกมต้นเกมก็ออกตาม step ของทั่วไป และในที่ต้องออกปกติเลยก็คือรองเท้า เราจะหรือเราจะออกเป็นอันนี้ก็ได้ Magic Wand เพราะว่าถ้าศัตรู spam skill แถวแถวตัวเราเนี่ย อยู่ในระยะของ Magic Wand เนี่ยเราจะได้ชาร์จของพวกมัน อย่างเช่นสมมติแอคสมมติแอคนี่มันกด skill หนึ่งเออ เราจะได้หนึ่งชาร์จ ถามว่าเอาไว้ดีเอามันทุยมันดียังไงเอาไว้รีเลือดรี mana สมมติเราใกล้ตายเงี้ยแล้วก็ยิ่งมีชาร์จเยอะๆมันก็ยิ่งดีเนี่ยสมมติแอคมันกดเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกดสิเฮ้ออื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 อสมมติมีคนใช้ skill ใกล้ๆเราบ่อยๆอ่ะแล้วเราเลือดใกล้หมดตัว ตีกู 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 การเพิ่มเลือดนี้หน่อยก่อนตายก็มีผลนะ นี่เห็นไหมกดนี่ปุ๊บมันจะรีเลือด คือใครใช้ใคร spam skill ใกล้ๆเราอ่ะ เจอศัตรูที่ใช้ skill เยอะๆออกมาเลย Magic Wand มีประโยชน์มาก แล้วก็ต่อไปเป็นรองเท้า ต้องออกอยู่แล้วสำหรับไอ้ตัวเนี้ย ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คือมันเดิน gank บ่อย มันต้องมีการเลือดมันต้องโดนลดมั่ง ส่วน mana เนี่ยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องออกเป็นรองเท้าที่มันรี mana ก็คือออกรองเท้าที่มันรีเลือดมาเลย ก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าตัวนี้มันมี skill ดูด mana จะออกของมารี mana ทำไมใช่ปะล่ะ แล้วต่อไปที่ขาดไม่ได้สำหรับตัวนี้เลยก็คือ blink blink นี่เป็น item ประจำของ Lion คือไม่ออกไม่ได้ก็คือมันเป็นตัวเปิดที่ดีมากถึงมันจะเป็น support ก็เถอะ คือมันมันเข้าไปเปิดโดยที่ศัตรูมันแทบจะทำอะไรมันกลับไม่ได้ เพราะว่ามันเข้าไปเปิดปุ๊บมันก็ stun เพื่อนตามได้เลย แต่ว่าต้องมีเพื่อนตามนะ ยืนคนเดียวอาจจะอาจจะง่อยได้อารมณ์ประมาณนั้นแหละแป๊บนึงเอาอันนี้ออกก่อน ชึบเนี่ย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 แล้วก็ตีเข้าไป skill หนึ่งพอมันใกล้ออกแล้วก็เสกเป็นกบต่อเงี้ย แล้วเพื่อนก็เข้าค่อยๆเข้ามารุมมาตุ้ม หรือไม่เราก็ ulti เลยเงี้ย คือเอาง่ายๆนะ blink เข้าไป skill หนึ่งโชะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill มันรัวเกินไปเอาใหม่เอาใหม่ blink เข้าไป skill หนึ่งโชะ skill สอง skill ulti เงี้ยแค่นี้มันก็ตายแล้วหรือหรือถ้ามันไม่ตายมันไม่ตายปุ๊บเลือดมันก็น้อยอ่ะมันมายืนตีอะไรสู้เราก็ไม่ได้หรอกพอมันจะหนีปุ๊บเราก็ skill skill สามใส่ก็คือทำให้แม่งแบบกลัวแล้วก็ต้องหนีกลับไปแป๊บนึงขอออก item อะไรสักอย่างสิให้แอคมันถึกๆหน่อย อารมณ์ประมาณนี้โอเคมันถึกแล้ว refresh แป๊บหนึ่งสมมติเรา blink มาอ่ะ skill ปุ๊บแล้วก็นี่ปุ๊บ ulti ปุ๊บสมมติว่ายังไม่ตายก็เถอะมันหนีแล้วก็ skill แล้วก็ skill สามตามไปเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยลำบังคับลำบากเว้ย เล่นโหมดนี้แม่งต้องต้องเล่นจริงอะยกตัวอย่างเล่นจริงจะยกตัวอย่างได้ง่ายมากสงสัยต้องทำแบบเล่นจริงซะละ อ่ะสมมติเราเห็นแอคอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ blink มา skill ชึบชึบไล่ตีนี่แล้วนี่พอมันหนีปุ๊บเราก็ skill สามสมมติแอคมันหนีนะอ่ะสมมติแอคมันหนีแล้วก็ skill สามอืมเป็น step อะเอาง่ายๆก็คือ blink มา skill หนึ่งสมมติ blink แล้วอะแล้วทำไมกูไม่ใช้กับตัวนี้วะ blink แล้ว ลูกติ๊กพื้นทำไม blink แล้ว skill หนึ่ง skill สองแล้วก็นี่เออแล้วก็ถ้ามันยังไม่ตายก็ skill สามให้ slow มันให้มันหนีช้าๆแล้วก็คือถ้ามีเพื่อนเติมก็ตามเพื่อนมันจะตามไปตีเองเพราะมันจะเดินช้าหรือไม่ก็ถ้าเราไม่ skill สามแล้วก็ตามไปตีแม่งเองเลยก็ได้เป็นอะไรที่ก็โอเคอยู่ สำหรับไอ้นี่คือ item หลักเอาง่ายคือจริง Magic Wand อะถ้าอยู่นานๆท้ายเกมมันต้องขายทิ้งก็คือสองอันนี้เป็น item หลักของ Lion ที่ควรจะมีเลยแหละควรจะมีต่อไปก็จะเป็นการ อัพ talent ส่วนของ item นี่คือเอา item ให้เสร็จก่อนดีกว่า item ให้เสร็จก่อนก็คือ Aether Lens นี่ก็คือเห็นวงรอบนี้ป่ะถ้าเรามาไว้วางเราจะเห็นระยะวงรอบนี้อยู่ถ้าเราออก Aether Lens เนี่ย ระยะมันจะเพิ่มขึ้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีนะ Aether Lens เนี่ยแนะนำให้ควรออกมาด้วยเพราะว่า Aether Lens เนี่ยมันจะช่วยให้แบบ สมมติเรายืนไกลใช่ป่ะเราจะไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรูมากเพราะมันจะลดความเสี่ยงที่จะตายเออยิ่งเราใช้ skill ได้จากยืนไกลขึ้นแล้วไล่ skill ได้ไกลขึ้นแค่ไหนมันก็เป็นอะไรที่ได้เปรียบสมมติเราเอา Aether Lens ออกนะ เห็นป่ะ skill เราจะแคบลงแต่ถ้าเราเก็บ ดู เห็นป่ะถึงถึงตรงนี้เลยนะไม่ว่าจะกี่ skill ทุก skill ของเราระยะไล่มันจะเพิ่มขึ้นเวลาเราออก Aether Lens มันก็เป็นอะไรที่ดีอืมต่อไปก็ถ้าใครจะออกนะ จะออกเป็นถ้าออกเป็น Aghanim Shard เนี่ยออกเป็น Aghanim Shard มาก็คือมันจะไม่เพิ่มสล็อตอะไรแต่ว่ามันจะอัปเกรด skill Mana Drain ก็คือ skill ดูด mana ของเราเนี่ยจะเลือกหลายเป้าหมาย เออแล้วก็เฮ้ยไม่ใช่ดิ มันจะไม่ได้เลือกหลายเป้าหมาย skill ดูด mana เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยศัตรูล่องหนเราจะทำให้เราเห็นศัตรูที่ล่องหนแต่ว่าเราต้องดูดศัตรูก่อนที่มันจะล่องหน สมมุติเราทำการ อืมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาตัวเนี้ยออกของ Wind Walk หรือว่าล่องหนนั่นเอง เราจะให้ตัวนี้มันออกล่องหนโอเคแต่เราอะต้องใช้ skill สามใส่มันก่อนล่องหนตอนนี้เราออก Shard มาแล้วนะแต่ถ้าก่อนออก Shard อะเราจะทำแบบนี้ไม่ได้สมมติเรา skill ใส่ตัวเนี้ยแล้วตัวนี้มันล่องหนหนีไปแต่ว่าเรายังเห็นอยู่ว่ามันติดสถานะ True Sight คือเรายังไงเราก็เห็นใช่ไหมล่ะเนี่ยคือถ้ามันสถานะ True Sight หมดก็คือมันหายไปเลยเราไม่เห็น แล้วเราก็กด skill ใส่อะไรใส่มันไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้มันอยู่ตรงไหนเราก็สามารถ skill ใส่มันได้ อืมเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยมันมีคนล่องหนอยู่แบบเฮ้ยตรงนี้กูรู้อารมณ์ประมาณนั่นแหละเดาเอาอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเดี๋ยวต้องค่อยอธิบายแบบเวลาสอนเล่นตัว Wind Wind Walk อะไรพวกนี้ อย่างที่รู้กัน skill สามก็เนี่ยออก Shard มาก็คือจะ slow หนักกว่าเดิมอีก slow แบบจากที่มัน slow อยู่แล้วก็ slow หนักกว่าเดิมแล้วก็ต้องใช้สามารถทำให้เห็น True Sight ศัตรูที่ล่องหนได้ด้วยก็คือแต่ต้องกดใช้ใส่ศัตรูก่อนที่มันจะล่องหนอารมณ์ประมาณนั้นแหละ อืม แล้วก็ดูด mana เดี๋ยวมันอัปเกรดเลยวะก็ลองอ่านดูทำให้ mana มอบ True Sight แก่ศัตรูแล้วก็ลดความเร็วในการ เฮ้ยลดความเร็วในการโจมตีด้วยอ๋อก็ดีนึกว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ slow เป็นปกติอยู่แล้วลดความเร็วในการโจมตีสมมติมันอารมณ์ประมาณแอคมันโจมตีเราเท่านี้ใช่ปะชื่อ ชื่อ แล้วถ้าเราดูด โอ้โห slowly slowly fucking slowly โอ้โห คือแบบทำให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยแหละสมมตินี่คือเหมาะกับการใช้ใส่ carry ฝั่งตรงข้ามชิบหายแล้วเนี่ยแบบมันจะทำอะไรไม่ได้เลยอะและเดินช้าด้วยนะเป็นอะไรที่น่ารำคาญสำหรับศัตรูมากแน่เลย โอเคแล้วก็สำหรับคาถาฟ้าต่อไปคาถาฟ้านี่เป็นอะไรที่แบบว่า มันมันอัปเกรด ulti คือแบบเกรียนมากดูนะสมมติ ใครยืนใกล้ๆกันนะ ulti จากที่เลือกเลือกมันเลือกได้หนึ่งคนใช่ป่ะคือมันเลือกได้หนึ่งคนก็จริง ulti อะแต่ว่าอันนี้ก็คือใครที่ยืนใกล้ๆใครที่ยืนอยู่รอบอาณาเขตนั้นน่ะมึงโดนหมดเนี่ยโดนสองตัวเลยไม่ได้โดนแค่คนเดียวมึงมีห้าตัวมึงก็โดนห้าตัวถ้ามึงอยู่ในอาณาเขตคือเวลาที่ศัตรูอยู่กันเป็นกระจุกอะก็คือแบบอย่างเงี้ยโดนหมดเลยนะ เห็นปะไม่ว่าจะกี่ตัวก็ตามมึงยืนมึงยืนมั่วสุมกันมึงโดนหมดแน่นอนเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยมึงยังไงมึงก็โดนหมดเนี่ย ทุกคนเห็นทุกคนเลยยังไงมึงก็โดนหมดเรียบร้อยเสียงดังเกินไป เฮ้ยเฮ้ยมันดังไปมันดังไปโอ้โห เออง่ายๆคือ ใครยืนอยู่ในวงวงเนี้ยใครกระจุกอยู่ในเนี้ยมึงโดนหมด เออหรือเราจะใช้เคลียร์ creep ก็ได้แต่ว่ามันอย่าใช้เลย ulti มันใช้ mana เยอะเอาไปเคลียร์ creep มันก็แปลกๆอยู่ แต่ต้องรอให้ creep มันมาเป็นกระจุกนะถ้ามันไม่เป็นกระจุกมันก็จะมันจะไม่คุ้มเอาไง ตรง creep มันมาเป็นกระจุกเนี้ยโชะมันก็จะตายหมดใครอยู่เป็นกระจุกตายหมดถ้าออก Aghanim คือเป็นการอัปเกรด skill ulti เฉพาะเลยโอเค อาวุธก็ประมาณนี้เอ้ย item ก็ประมาณนี้ เนี่ยที่ต้องออกอะอารมณ์ประมาณเนี้ยถ้าได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็น Lion ที่แบบมีประโยชน์แล้วก็คือสำหรับใครที่ตายบ่อยอีกก็ ออก Frost Force Staff มาช่วยหนีก็เป็นอะไรที่ช่วยได้เยอะออก Force Staff มาช่วยหนีเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดแล้วก็ทำให้ พวกเวทอะไรพวกนี้แรงขึ้นด้วยนิดนึง หรือไม่ก็จะออกเป็น Ghost Scepter ได้ถ้าเราโดนแบบไล่โดนโดนไล่กระทืบเงี้ยแบบเอ้ย damage แม่งแรงว่ะแล้วก็กดอันนี้หนีเอา Ghost Scepter หนีหรือไม่ก็จะอัปเกรด Ghost Scepter ก็ได้เอาเป็นให้แบบให้เป็น Eternal Blade ซึ่ง Eternal Blade เนี่ยเวลามันกดใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูจะโดนเวทแรงขึ้น อืมจะโดนแบบแรงขึ้นแบบแรงมากเลยหรือไม่เราก็ใส่ตัวเองก็ได้ก็คือการการที่โดนทำการที่โดนตัวเขียวแบบนี้ใส่ก็คือเราพูดสั้นๆเลยก็คือการที่โดนตัวเขียวเนี่ยจะแบบเราจะไม่โดน damage กายภาพอะถ้าตัวเขียวใครก็ตามที่มันโดนตัวเขียวจะไม่โดน damage กายภาพจะโดนได้แต่ damage เวทแต่ว่าจะโดนเวทแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุกนะโดนเวทแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุกชิบหายเลยแหละ แล้วก็ในกรณีที่โดนไล่กระทืบมันจะมี item ไล่ item เอาตัวรอดอยู่ก็ส่วนมากคือแนะนำอ่ะจริงๆมีแค่ blink ก็เหลือเฟือแล้วนะถ้า blink ทันอ่ะแต่ถ้าเราโดนโจมตี blink มันจะ cooldown ไงอย่างเช่น เออมัน cooldown ตลอดถ้าเราโดนตีรัวๆเงี้ยเห็นว่า blink มันจะ cooldown ถ้าเราโดนตี ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่บางทีมันก็หนีไม่พ้น Force Staff ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีอารมณ์ประมาณนี้แบบดันตัวเองออกมาจะใช้ดันเพื่อนก็ได้ Force Staff ไม่ใช่มีไว้แค่ดันตัวเองดันเพื่อนก็ได้ดันใครก็ได้เอาไว้ดันเพื่อนช่วยเพื่อนหนีก็ได้ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ ไออันนี้เป็นล่องหนใครจะล่องหนหนีก็ได้หรือจะแบบโอเคล่องหนหนีหนีไม่ได้นิดนึงก็แล้วก็ยังดีให้มันมองไม่เห็นแต่ว่าถ้ามันมี dust มีอะไรก็ มันมีอะไรที่ทำให้มองเห็นได้มี dust มี ward ก็มันมองเห็นก็เรียบร้อยอารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่แนะนำก็คืออันนี้ มันช่วยต้านเวทก็จริงแต่ว่าแนะนำมีแค่ blink อย่างเดียวก็พอแล้วอะ blink อย่างเดียวก็พอหรือไม่ก็แบบถ้าโดนแบบโดนเข้าถึงตัวง่ายเกินอย่างนั้นอะถ้าฝั่งตรงข้ามมันมี blink ตามมี Anti-Mage มี พี เอ อะไรพวกเนี้ยตัวที่มี skill ตามตามโหดๆอะ อย่างเช่นแบบมี พี เอ เงี้ยเดี๋ยวเราเลือก พี เอ มาให้ดูเลือกฮีโร่ฝ่ายศัตรูพวกแบบตัวที่มันตามโหดๆเงี้ยตัวที่มี blink อย่างเช่นแบบพวก พี เอ อะไรเงี้ย ศัตรูอะ เราเลือก Phantom Assassin มา เลเวลศัตรูเพิ่มเลเวลศัตรูเป็นสูงสุดโอเคแล้วเราอัพ skill หนึ่งกับ skill สองก็พออัพ ulti ด้วยเลยจะได้ตีคีแรงๆเอออารมณ์ประมาณนั้นแหละ พี เอ เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ตามเก่ง skill หนึ่งของมัน slow skill สองของมันก็ blink เข้ามาตีเออเป็นอะไรที่แบบว่ามันทำให้เราตายได้ง่ายๆเลยอะคือวิธีหนีจากไอตัวนี้แทบไม่มีก็คือมันไล่ตีเราเรื่อยๆ blink แล้วก็ cooldown ดิอย่างเงี้ยมันตีเราเรื่อยๆ blink แล้ว cooldown จะหนียังไงเนี่ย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 แล้วมันมันมัน blink ตามเข้ามาได้อีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยไงก็ตายเนี่ยมัน blink เห็นปะเห็นปะมัน blink ตามได้อีกอะมันเกรียนมันล่ะ เออคือถ้าเราเจอตัวตามโหดๆบางทีเราก็หนีไม่รอดเราก็ต้องหา item ที่ ทำให้เรารอดสำหรับตัวเลือกอันเนี้ยจริงๆเราโดนแบบเมื่อกี้เรา Force Staff ออกมาก็ได้นะถ้าโดนแบบเมื่อกี้ Force Staff ออกมาก็ช่วยได้แต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่พ้นว่า พี เอ มันตามโหดมากหรือไม่ก็ถ้ามันเพิ่มมาระยะหนึ่งแล้ว blink ทันก็ blink หนีก็โอเคแต่หรือไม่เราก็จะใช้เป็น wind walk หนีก็ได้อืมอารมณ์ประมาณนั้นหรือว่าอย่างที่บอกไปหรือจะใช้เป็น Ghost Scepter หรือ Eternal Blade ใส่ตัวเองแต่แต่ Eternal Blade เนี่ยสามารถใช้ใส่มันได้ด้วยใช้ใส่ศัตรูสมมติแม่งไล่ตีเราอยู่แม่งไล่ตีเราอยู่กำลังจะใช้ไล่ skill แล้วเราก็แบบอย่างนี้เลยมันก็จะทำอะไรไม่ได้นอกจากไล่ skill ใส่เรามัน พี เอ ในจุดเด่นของมันก็คือการไล่ตีแบบปกติใช้ใช้ damage ส่วนตัวของมันอะเพราะว่า damage ส่วนตัวมันอะมันจะ combo กับ skill ของมันตรงที่ skill ulti คือมันติดคีติดคีแบบติดคีแบบแรงชิบหายก็คือเราจะใช้ใส่ตัวเองใช้ใส่มันก็ได้แต่แน่นอนใช้ใส่แม่งแม่งจะได้เดินช้าๆอืม มันเดินช้าป่าวะกูอยากรู้ ไหนลองสิไม่เคยสังเกต เออใช่เดินช้าด้วย แต่ถ้าเราใช้ใส่ตัวเองเดินช้าป่าวะอันนี้ไม่เคยอันนี้ไม่เคยลองเฮ้ยเราเดินเร็วนะใช้ใส่ตัวเองเดินเร็วใช้ใส่ศัตรูเดินช้าเฮ้ยมันดีว่ะ โคตรดีเลยเอาง่ายๆคือใช้ใส่ตัวเองก็ดีนะแบบเดินหนีเงี้ยโอเคมันก็ไล่ตีเราไม่ได้เพราะว่ามันสิ่งที่มันโจมตีเราได้ก็คือแค่เวทก็คือเอาไว้หนีหรือไม่ก็คือมีอีกวิธีหนึ่ง กูกูขายแล้วทิ้งเลยวะก็คือส่วนในส่วนตรงนี้พูดพูดถึง item หนีอยู่นะ item หนีนี่คือแล้วแต่สถานการณ์ว่าต้องลองไปเจอสถานการณ์เองแต่คือถ้าเป็นใครถ้าโดน พี เอ ตามขนาดนั้นนะ ก็แนะนำนะเป็นเป็นเรานี่คือแบบ ออก Linken เลยดีกว่าวะมันจะได้ skill ใส่เราไม่ได้แต่มันก็ Linken มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นปะ เออหรือไม่ก็คือถ้าโดนแม่งตามอะ Hex แม่งเลย stun เออแล้วแค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ blink มันก็ cooldown แล้วก็ออกมาได้แล้วจริงๆคือแค่ blink มันก็เหลือเฟือแล้วสำหรับ Lion นะสมมติเจอตัวอะไรตาม blink stun แม่งเลยโป๊ะโป๊ะแค่นั้นก็ได้สามวิและสามวิ blink cooldown เสร็จแล้วไปแล้วเรียบร้อยระยะห่างออกมาตั้งเยอะแต่ถ้าโดนตามจริงๆแบบเอ้ยแม่งตัวตามเยอะว่ะแล้วก็ออก Aeon Disk เอาง่ายๆคือมันทำให้เราไม่ตายแค่นั้นแหละ เข้าใจไว้แค่นั้นก็พอเพราะอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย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 โอเคมี Aeon Disk ก็คือมันจะลบล้างแต่ละอย่างคือแบบดีมากก็คือเอาไว้กันที่แบบถ้าหมดเราเจอตัวอะไรที่มันตามเก่งๆออก Aeon Disk จะเป็นอะไรที่ช่วยมากก็ลองอ่านดูก็คือเหมือนจะเป็นการทำให้ เอ่อถ้าถ้าเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่มีทั้งหมดเนี่ยมันจะลบล้าง buff ชั้นสูงก็คือแบบสมมติ พี เอ มันมี skill หนึ่งใช่ป่ะที่แม่งตามโหดๆเงี้ยแล้วเลือดเราเนี่ยตรงเนี้ยเราเก็บ skill นี้อยู่เห็นป่ะมันจะลบล้าง buff ทำให้เราที่แบบหนีช้าๆเออเห็นป่ะ ก็คือเอาง่ายคือเข้าใจว่าแค่มันเอาไว้เรา มันเอาไว้ให้เรารอดกับพวกตัวที่ตามเก่งๆเท่านั้นแหละก็คือจริงๆมันก็ถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหม Aeon Disk มันก็แล้วแต่คนนะซึ่งมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะเพิ่มเพิ่มพลังชีวิตกับเพิ่ม mana แต่ว่ามันดีตรงที่มันมีประโยชน์ตรงที่ทำให้เรารอดตายนั่นแหละ แล้วคือมัน มันทำให้แบบเรามี buff ที่ตั้งสถานะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะไม่ได้น้อยด้วยแล้วก็ ทำให้ความเสียหายที่ เราสร้างได้รับความเสียหายที่เราได้รับทั้งหมดเป็นศูนย์ ลองให้ พี เอ มันตีเราเรื่อยๆดิ ฮึบ เออนั่นแหละเนี่ยคือเราจะไม่โดนไม่โดน damage สักพักหนึ่งเลยแหละก็คือมีโอกาสทำให้เรารอดเลยซึ่งมีเวลาระยะนั้นน่ะ blink เราจะสามารถไอ้นี่ blink ออกมาได้แล้วแต่จริงๆอย่างที่บอกไปว่าเราไม่จำเป็นต้องออกก็ได้เพราะว่ามันเข้ามาทำอะไรเราก็นี่เนี่ยเราก็นี่เนี่ยแล้วเราก็พอ blink cooldown เสร็จแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบายเออหรือไม่ก็ใช้เป็น Gold Scepter เขียวใส่ตัวเองแล้วก็วิ่งแม่งเลยอารมณ์ประมาณนั้นแหละแล้วแต่สถานการณ์ว่ะไม่ก็ Force Staff หนี Force Staff หนีล่องหนหนีแหละเออพลิกแพลงได้หลายแบบ โอเคเรามาพูดถึงเรื่อง item ของศัตรูที่ต้องระวังกันดีกว่า ยังอยู่ในเรื่องของ item นะสอนนานหน่อยเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะรายละเอียดตัวนี้เยอะ จริงๆตัวอื่นมันก็รายละเอียดเยอะแหละแต่คุณลืมบอก สมมุติศัตรูเนี่ยมี item หนึ่งที่ชื่อว่า Linken เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่า skill สามถ้าออก Shard เนี่ยมันจะติด มันจะติดสถานะ True Sight ไม่ว่าล่องหนแต่ต้องใช้มันก่อน skill สามต้องใช้ก่อนที่ศัตรูจะล่องหนมันถึงจะติด True Sight ให้ โอเคออก Linken ให้ตัวนี้แป๊บหนึ่ง Linken เราจะอธิบายก่อนศัตรูที่มี Linken เราจะใช้ skill ใส่มันไม่ได้ เพราะว่า อืม skill ที่กำหนดเป้าหมายจะไล่ไม่เข้าตัวมันเราต้องปลดมันด้วยครั้งหนึ่งก่อน เราต้องปลดมันต่อยครั้งหนึ่งเพราะว่าไอ้ Linken เนี่ยจะกันสิบสองวิภายในสิบสองวิจะกันหนึ่ง skill ก็คือเรา skill อะไรใส่มันไม่ได้เลยสมมติเราเดินมาแบบเฮ้ย มึงห้าวเหรอ ulti ใส่แม่งเลยโป้งเสีย ulti ฟรีเลยนะใครมี Linken เนี่ยก็คือ skill อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นการระบุเป้าหมายเลือกตัวตนชัดเจนอ่ะเออเลือกตัวตนชัดเจนมันก็แบบมันจะกันหมดเลยแต่ว่าอ้าวเฮ้ยแล้ว skill หนึ่งมันไม่ใช่เลือกตัวตนชัดเจนนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันโดนสองตัวเลยมันไม่ได้เลือกแต่มันก็เหมือนเป็นการเลือกอะ get ป่ะคือมันมันเลือกสองตัวเนี้ยอันนี้ก็เหมือนเป็นการเลือกคือโดนเลือกไอ้นี่โดนเลือกอืม Linken มันเลยกันให้ เนี่ย Hex ใส่เนี้ย มันก็คือ เอาง่ายๆคือมันเอาไว้กันคาถานั่นเองเป็นอะไรที่ดีคันคาถาส่วนตัวนี่เราเป็นคนที่ชอบ item นี้มากเลยแบบกันพวกตัวน่ารำคาญที่ชอบ skill ใส่เราได้แบบค่อนข้างดีเลย สำหรับถ้าจะออก Linken นะนะเล่น Lion จะออกก็ได้นะถ้ารวยพอแต่จริงๆส่วนมากเขาก็ไม่ออกกันหรอกเกมจะจบก่อนจะได้ออก โชะ โชะ โชว์ไม่ใช่เวลาเล่นไหม อืม ในส่วนของ Linken ก็อารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าเรามีวิธีสมมุติถ้าเราอยากจะ hex อ่ะตัวตัวของ Lion มันมีสิทธิพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การที่ใช้ลิงการที่แบบว่าใช้ skill hex โดยที่ไม่ต้องให้มันโดน Linken เลย แบบ Linken ป้องกันไม่ได้ แต่ว่าในกรณีนั้นเราต้องเลเวล ยี่สิบห้า ก่อนก็คือมันจะมีให้เลือกก็คือ hex เป็นพื้นที่ อืม เอ่อเรามาดูในเรื่องของ talent หรือของไอเทมกันก่อน เรามาดูในเรื่องของไอเทมกันก่อนเนาะ เอาไอเทมให้จบ เอา Linken ออก เอา Linken ออกแล้วกัน เดี๋ยวมันปนกับไอเทมอื่น ถ้าเราเจอใครที่แม่งมีอันนี้อีกไอเทมอันนี้ เอ่อ มันแล้วแต่สถานการณ์ว่ะ คือมันมีไอเทมให้หลายอธิบายนะ อธิบายหลักๆก่อนที่ให้ให้ที่ควรระวังนะ สมมติเจอใครที่แม่งออก Lotus Orb เนี้ย ออก Lotus Orb ใช่ไหม สมมติเรา skill ใส่มัน ชุบ มันโดน skill ปกตินะ ถ้ามันกดอันเนี้ย มันจะ มันจะหาย stun ทันที กดเอ้ย stun คือใช้ skill ไม่ได้นี่หว่า โชะชุ กดใช้ไม่ได้เหรอ โดน stun แป๊บนึง ใช้ skill อิสระแป๊บ เชอะตรงนี้ stun อยู่ แล้วก็ skill ใส่ตัวเองไม่ได้ อ๋อโอเค ตอน stun เราจะใช้ไอเทมไม่ได้ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย ฉันเพิ่งรู้ แล้วถ้าเป็น Manta ล่ะ Manta ได้ปะอยากรู้อยากรู้ อยากรู้ อันนี้ไม่รู้ Manta นี่เป็นการล้าง buff ที่ดีอันหนึ่งเลยนะฮึ stun อยู่กด Manta ไม่ได้ โอเค เอาง่ายๆคือถ้าโดน stun ไปแล้วจะใช้อะไรไม่ได้เลยอะโช อะโชอะชึบใช้ไม่ได้เหรอ ไหนถ้าเป็น พี เอ มี Manta สิ อันนี้ถือว่าเป็นการสอนไอเทมอย่างอื่นด้วยเลยนะ Manta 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 นี่เป็นไอเทมล้าง buff ชนิดหนึ่ง ชึบ แล้วก็นี่เนี่ยล้างไม่ได้ ถ้าถูก stun จะจะใช้ skill อะไรไม่ได้ น่าจะน่าจะใช้แค่แบบล้าง buff น่ารำคาญได้แต่น่าจะล้าง stun ไม่ได้ buff น่ารำคาญน่าจะล้างได้ เฮ้ยเจ็บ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 ไอไอเวนนี่ไอไอเฮ้ยเฮ้ยหืมไปแล้วไม่อยู่แล้ว มันไส้ตีกูจังเลยบังคับก็ไม่ออก เอาง่ายๆคือ Manta ช่างมันก่อน แนะนำที่ต้องควรระวังเลยนะ ระวัง Lotus Orb ก็คือ ถ้าใครเปิดโล่ Lotus Orb ใส่ตัวเนี่ย แล้วเรา skill ใส่มันอะ skill สะท้อนกลับนะ เห็นไหม skill สะท้อนกลับนะ ถ้าเจอโล่เนี้ย คือศัตรูถ้ามันเปิด Lotus Orb เนี่ย ถ้ามันใช้ Lotus Orb ใส่ตัวเองคือทุกอย่าง มันจะโดน skill ที่เราไล่ใส่มันเหมือนเดิม แต่ว่า skill แค่จะย้อนกลับมาหาเรา โอเคไหมอารมณ์ประมาณแค่นี้แหละ สมมุติเราใช้มันใช้ skill นี้อยู่เนี่ย มันเปิด Lotus Orb อยู่เรา ulti ใส่มันเราโดนด้วยนะ นี่ไง damage เราแรงเราไปใส่มันก็สะท้อนเข้ามา สะท้อนเข้ามาเหมือนเดิมเลยเป็นอะไรที่แบบว่า what the fuck มาก เออ แล้วก็ยิ่งถ้าแม่งมี Linken ผสมอยู่ด้วยนะมิงมี Linken ผสมอยู่ด้วยนะ เอาง่ายๆคือแม่งจะไม่โดนเลยเลย skill ครั้งแรกที่เราใส่ไป เนี่ย มี เนี่ยแม่งไม่โดนด้วย และอย่างถ้ามันเปิด มันเปิด Lotus Orb ด้วยนะ เปิด Lotus Orb คือมันจะไม่โดนอะไรเลยเนี่ย Linken ป้องกันและทุกอย่างสะท้อนเข้าหาเราคือเราโดนตัวเดียวล้วนๆเลย มันไม่โดนอะไรเลย อืม ซึ่งสองไอเทมสองอันนี้คือถ้าแม่งอยู่ด้วยกันนี่แม่งโกงมาก เอาไปสิ เอาออกไป Linken อะ เออ นั่นแหละออกไป แต่ว่าคนที่ใช้อันเนี้ย คนที่ใช้อันเนี้ยบอกเลยว่าการใช้อันเนี้ยมันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ เราก็ต้องโดนไอ้นี้อยู่เหมือนเดิม เราเราโดนเรายังโดน damage โดนทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม แต่ศัตรูจะโดนด้วยอารมณ์ประมาณนั้นแหละ คือมันก็ก็ดีก็ดี แต่ว่ามันใช้ล้าง buff ได้ด้วยถามว่าล้าง buff ได้ยังไง เพราะว่าเราโดนนู่นโดนนี้ไม่เห็นมันล้างเลย สมมติอ่าเราขอใช้อันนี้ Eternal Blade ใส่ศัตรูสมมติล้างอันนี้ใส่ศัตรูโชะเข้าไป ตัวนี้โดนนี้ใช่ปะเรากดอันนี้ปุ๊บเนี่ยเรากดปุ๊บ buff หาย buff ตัวเขียวหายทันทีเลยเห็นไหม ก็เป็นอะไรที่ดี หรือจะใช้ Manta ก็ได้ Manta ก็ช่วย Manta ก็ใช้ได้แต่ว่า Manta เป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับพวกตัว carry เอาไว้อธิบายทีหลังเอาง่ายๆคือแนะนำระวังไว้สองอย่างดีกว่าสำหรับไอ้ตัวพวกเนี้ยระวังระวังไอ้นี่ระวัง Lotus Orb กับระวัง Linken เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลือง skill เปล่าอารมณ์ประมาณนั้นแหละ คือ Lotus Orb อะจริงๆไม่ต้องระวังเท่า Linken ก็ได้แต่ Linken คือควรระวังเพราะว่าไม่งั้นเราจะเสีย skill ฟรี อารมณ์ประมาณนี้แหละ เราจะพูดถึงเรื่อง talent ต่อคลิปค่อนข้างยาวแล้วตัวนี้มันมีอะไรพูดเยอะ ยิ่ง skill เยอะก็พูดเยอะไว้ทีหลังทำมันแบบเล่นยาวๆแล้วค่อยพูดดีเดียวดีกว่า เล่นกับ bot อะไรอย่างงี้ อันนี้เป็น talent level สิบก็คือมันจะมีให้เลือกอยู่ว่าเราจะเอาพลังโจมตีหรือว่า skill ดูด mana ช้าลง ส่วนตัวเอาให้ดูด mana ช้าลงดีกว่าศัตรูมันจะได้หนียากๆ แล้วก็ระยะไล่นี่ก็คือคล้ายๆออกเทเลนใครจะเอาระยะเพิ่มหรือจะเอา skill หนึ่งลด cooldown ก็ดี ส่วนตัวเราจะเอา skill หนึ่งลด cooldown ก็เวลต่อไปจะเป็นเวลยี่สิบ อันนี้ก็จะให้เลือก Mana Drain หรือว่าดูด mana สองเป้าหมายกับ Finger of the Dead ulti แรงขึ้นนั่นเองก็เป็นอะไรที่ดี ก็คือ เอาดูด mana สองเป้าหมายดีกว่า มันจะได้ slow สองตัวเลย เพราะว่า ulti เนี่ยยิ่งฆ่าไปเรื่อยๆยังไงมันก็ยิ่งแรงอยู่แล้ว ต่อไปเป็นเวลยี่สิบห้าเวลยี่สิบห้านี่คืออย่างที่บอกอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย Hex เป็นพื้นที่กับ Earth Spike ระยะไล่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ คือ Earth Spike จะจะไกลแบบไกลถึงนู่นเลยจริงๆ ถ้ายิ่งเลือก Earth Spike ระยะไล่มานะ มันจะไกลถึงนี่เลย ไกลแทบถึงนี่เลย โอเค แต่เราจะเลือกเป็น Hex เป็นพื้นที่ เราจะเลือก Hex เป็นพื้นที่เพราะว่ามันดีมาก Hex เป็นพื้นที่ถามว่าดียังไง เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า Hex เป็นพื้นที่มันดียังไง Hex เป็นพื้นที่ศัตรูถึงศัตรูจะมี Linken อ่ะศัตรูมี Linken ยัดเข้าไปได้เลย ถามว่าทำไม แต่เฉพาะ Hex นะ เฉพาะ Hex นะ ว่าตอนนี้ Hex ไม่ใช่ skill ที่เลือกเป้าหมายอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า Hex เป็น skill พื้นที่ เห็นปะ Hex เป็นพื้นที่ talent level ยี่สิบห้า เห็นปะเนี่ยมันจะโดนชัวร์ๆแม้ว่ามันจะมี Linken ก็เถอะ แต่ถ้าต้องระวัง แต่ถ้าเราแม่งเปิด Lotus Orb ก็เรียบร้อย เราก็เป็นกับมันเอาไม่เป็นด้วย อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่เป็น ก็คือ Hex เนี่ยสามารถปลอดภัยจาก ไอ้พวก Lotus Orb ไม่ก็ Linken เลย ถ้า Hex เนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่แล้ว เพราะว่าสองอย่างเนี้ยมีคล้ายๆเหมือนกัน มีทำหน้าที่คล้ายๆกัน อันนี้ก็คือ Linken เนี่ยจะป้องกันคาถาที่มาใส่ตัว ส่วนอันเนี้ยก็คือโดนเหมือนเดิม อันนี้โดนเหมือนเดิมแต่ว่าโดนเหมือนเดิมแต่ว่าโคไล่จะโดนด้วย แต่ว่ามันต้องเป็น skill ที่เฉพาะเจาะจงเป้าหมายเท่านั้น คือแบบเลือกตัวเดียวเท่านั้น แต่ว่าอันนี้เป็นเลือกเป็นพื้นที่แล้วก็คือแบบใครอยู่ในพื้นที่มึงโดน เออ ก็คือไม่เจาะจงเป้าหมายอะมึงมาโดนเองอะกูเลือกพื้นไม่ได้เลือกมึงอะไรประมาณนั้นแบบเฮ้ยกูเลือกพื้นนะ ก็ Linken ไม่โดน ยิ่งเปิด Lotus Orb เปิดถึงมันจะเปิด Lotus Orb อยู่แล้วก็ skill ใส่มัน เราก็ไม่โดนอะไรอยู่ดี เพราะว่า เราไม่ได้เลือกมัน เราเลือกพื้น เออ นั่นแหละ ก็เป็นอะไรที่โอเค นี่แหละสิ่งที่ควรระวังสำหรับ Lion แค่นี้ก็ไม่มีอะไรเลยสำหรับ part นี้ก็คงจะมีสำหรับแค่นี้แหละ Lion ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต้องลองตามต้องลองเล่นเองว่ะอธิบายเยอะไม่ได้ แล้วก็ถ้าเราเร็วเวลสามสิบเนี่ยเดี๋ยว talent มันจะมาครบทุกอย่างเองก็คือดูระยะ skill หนึ่งแล้วกัน ดู ไกลชิบหายเลยดูดิ เออ เนี่ยขึ้นอยู่กับการเลือกด้วย โอเคสำหรับ part นี้ก็เป็น part ยาวๆ part หนึ่งก็สำหรับ part นี้ก็น่าจะอธิบาย อธิบายยาวหน่อยก็ละเอียดเยอะสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย